สวัสดีค่ะแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ต่อไปกะมีลายงามๆมาให้ทุกท่านทุกคนได้ชมเด้อค่ะ เป็นลายขิดค่ะลายขิดต่างๆของทางร้านเด้อค่ะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทได้เด้อค่ะเชิญชมกันได้เลยค่ะ ลายแรกนี่ก็เป็นลายลีลาวดี ต่อมาก็เป็นลาย สีเขาราชวัตร ลายสีเขาพาลูหมูสาม ลาย สีตะกอสามเอือ ลาย หาเขาสามเอือ ลายสอง ลายดอกแก้วแบบบ่มีเขาหนา ลายพริกไทย ลายเบงใหญ่ด้านหน้า ลายเบงใหญ่ด้านหลัง สามเขาด้านหน้า สามเขาด้านหลัง สามเขาลายด้านหน้า สามเขาลายด้านหลัง ลายลูกหวาย ลายราชวัตร ลายกุนหอย ลายดอกพิกุล สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ ลายต่างๆของทางร้านตามคลิปนี้ ถ้าแค่สอบถามเพิ่มเติมได้หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ได้เด้อค่ะขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านทุกคนที่อุดหนุนร้านแม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า